สวยมาก I feel good now. One beer, one beer, cheers. <laughs> นาเกลือ sixteen and we go down to the beach have seafood. We will go and have big rock. Sorry.
พี่ผมเอาตำกล้วยครับ
อ้อส้มตำ
จ้าตำกล้วยหนึ่งนะคะ
เอาเป็ดๆเลย
จ้า บ่าวพักดองตำปลาเอ็ดจ้า
อ้อมีเสื่อให้เช่าด้วย For rent, for rent or for sale. นี่ seafood here. We will go to look seafood, but we full. <laughs> I want to show you. Then we come here, but we not come here long time. It's good to come here, you know. It stay with nature. Really feel very good. Wow, you look sunset. Very, very beautiful. Today sunset very beautiful, and here นาเกลือ sixteen. This is we say หาดลับ and have seafood a lot here.
ก็โทรโทรมาได้ครับปลาหมึกไหมครับ
อุ้ย
สดๆจ้า
สดๆเลยอ่ะ
ครับผม
Hey, baby. <laughs> Hello, baby. Baby, hello.
โลเดียวเหรอครับ เนี่ยหนึ่งกิโลเยอะอยู่นะ
So we will go inside. It have more here. หมึกหมึกหมึกอยู่ไหนนนนนนมันตัวใส นี่อุ้ยทำไมมันเปลี่ยนสีอะ
นี่ไงแย่ลงไปนี่ไง
มันตกใจเหรอคะหรือ
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามันเปลี่ยนสี
แก้วมันนี้ก็ได้พี่
โคตรอร่อย
แก้วนี้ก็ได้ครับ ห้าสิบจ้ะซาซิมิมีเจ็ดสิบมีร้อยครับ
Oh, feel very good. Thank you for come here. <laughs> Thank you to myself and thank you to her. <laughs>
Thank you.
Thank you for come with me. แสงสีส้มสวยมาก
เราน่าไปเปลี่ยนชุด
สวยไหมคะทุกคน สวยไหม <laughs> ถ้ามาพัทยาไม่รู้ว่าจะไปไหน If you come to พัทยา and you don't know where you have to go, please come here. It will feel very good and uh like uh walk a bit, you have some restaurant, one restaurant, but I not remember the name. I will show you later.
ยิ้มหน่อย
Very, very good. Uh, <laughs> welcome to Pattaya and welcome to come here, Naklua sixteen. This is we say uh secret beach. ว้าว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 สวยมาก สวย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  ยิ้มหน่อย <laughs> สวยมาก <laughs> I feel good now.
จะมีเบียร์
<laughs> Yeah. One beer.
One beer
Beer. Cheers. <laughs> อุ้ยสวย สวยจัด สวยจัด ดูดิเห็นพัทยาปะนู่น พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ แต่ว่าท้องฟ้ายังสวยอยู่เลย วันนี้ดีดีมากๆเลยอะที่มาที่นี่อะค่ะ ที่ตัดสินใจมาแถวนาเกลือนะคะ ไม่ได้มานานมากแล้ว แล้วก็แบบได้อาหารอร่อย แล้วก็ตรงที่ไป Bamboo Beach ใช่ไหมคะ ที่เป็นร้านอาหารอะว่าตรงนั้นสวยแล้วนะคะ วงอมาตย์ค่ะ ตรงเนี้ยวงอมาตย์บีชนะคะ สวยสวยตะโกนนะคะ แล้วก็แบบวันนี้พระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดินตกน้ำสวยมากๆบ๊ายบาย
นะเอเลี่ยน